สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้มาพ้อกับยายมงอีกแล้วค่ะ มื้อนี้ยายมงสิมาเฮ็ดลาบงัวค่ะ ลาบงัวกินแลงค่ะเดี๋ยวนี้ก็ใกล้สิค่ำแล้ว ก็เตรียมของไว้เบิดแล้วล่ะค่ะ เตรียมผักเตรียมมีไว้แล้วอันนี้บักเขียน้อยค่ะ ผักติ้วบักแตง อันนี้บักเขียน้อยลวกค่ะ นี่ค่ะ อันนี้บักเขียน้อยบ่ทันได้ลวกเขียน้อยดิบค่ะ แจ่วขมก็มีค่ะ ยายกำลังจุ อันนี้ต้นหอมค่ะหอมที่ซอยไว้แล้วค่ะหอมแดง หอมร่วมค่ะ นี่ค่ะน้ำเพีย เพียกองแล้วเอามา อุ่นไฟค่ะให้สุก เนื้องัวขาไม่ไหมค่ะ นี่ค่ะ ตับงามๆสวยๆเลยค่ะมาสิมาก่อยเอาจ้อหน่อยๆค่ะเพราะจ้อยหลาย กินแรงค่ะสองคน เตรียมเรียบร้อยไปแล้วค่ะ ต่อไปยายมุ่งสิมาซอยแล้วค่ะ ไปเอาเจาะย่ามแรงนะคะ ค่ะตับ ซอยน้อยๆกินสองคนนะ อันนี้สามสิบกีบค่ะ ซอยคนกินง่ายๆยังไม่แรงนะคะพี่น้อง ค่ะเนื้องัวสวยๆค่ะ ซอยตอนบางๆค่ะพี่น้อง ผู้เฒ่า กินตอนใหญ่บ่ได้ค่ะ มาเด้อค่ะพี่น้องเด้อ มาซอยจุลาบหัวมันได้มุ่งแล้วค่ะ
เป็นคน ได้เป็นพกส่งเงินจะเงินไหนนี่
มาเด้อกินข้าว
โอ้ยจะไม่เป็นซอยสี่เม็ดก็บ่ถือ
บ่ถือบ่ <laughs> มีแต่ซอยบ่บ่เบิ่งอันนั้น
จะจุจะดีได้
จังจุย่าจุ
ดีเยดีเยนั่นล่ะเจ้า
<laughs> จุ จุบ่มีแขว นะคะซอยตอนบางๆ เฮ็ดให้ผู้เฒ่ากินค่ะ
โดโด
หัวสวยๆงามๆพี่น้อง
โดโดโด เร็วเร็วเร็วมามามา โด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  อันนี้อันนี้ มา โด มามามา
ซอยกินใจเย็นๆยามมื้อแลงค่ะพี่น้อง มาเด้อค่ะมาซอยจุ กับลาบหัวพร้อมน้ำยายมุงเด้อค่ะ พอแล้วค่ะ ค่ะเรือเหนียวไปซอยจุค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง เลือดลงไปเลยค่ะ ใส่เลือดลงไป บีลงไปเลย
จ้ะมั่ว
มาเด้อมาเด้อ
ว้า เอาแม่บุญมาคุณตัว ฮะ แม่บุญกับกระเจ้งมาคุณ ที่ไหนอ่ะ เพิ่นออกไปแล้วประชุมกันที่แล้วเพิ่นเป็นเดี๋ยวเจ้าอยู่ ว่า เพิ่นไม่ได้สิมาเห็นเจ้า ว่า
ผู้ใด
พ่อกันเฮาว่าจะเพิ่นว่า
นี่ค่ะ เกลือลงไปเลยค่ะ
เออเพิ่นสิไปนั่นนี่
นี่ค่ะข้าวคั่ว
งานไปนอนในประชุมอยู่
พริกค่ะบ่เฮ็ดเผ็ดปานใด ชูรสค่ะ น้ำปลาค่ะ บีแท้เลยค่ะลงไปเลย คนแล้วค่ะ มาเลยค่ะพี่น้อง กินด้วยกันเลยค่ะ ลาบงัวใหม่ๆสดๆแซ่บๆค่ะ กินกันกับยายมงเด้อผักพร้อมเลยค่ะผักเพียบเลย ชิมรสชาติค่ะ ชิมรสชาติ อืม แซ่บค่ะแล้วค่ะพี่น้องเพิ่มให้รสหน่อยนึงค่ะ เพิ่มบีลงอีกค่ะ มาเลยค่ะเด้อ ต่อไปก็คือหอมแดงค่ะ หอมแดงแล้วก็หอมร่วม ลงไปเลยค่ะ ยายมงขอซอยใบบักกูดแป๊บนึงค่ะ ใบมะกรูดลงไปเลยค่ะ ลูกโดดบักพริกอ่อนค่ะ มาค่ะพี่น้องมานี่ แล้วละค่ะลาบงัวแซ่บๆขมๆ เพิ่มกระคั่วอีกน้อยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ หน้าตาลาบงัวค่ะ ลาบงัวกินยามแลงแซ่บๆขมๆค่ะ พี่น้อง นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วยายมงสิตักใส่จานแล้วเด้อค่ะ นี่ค่ะ ตักใส่จานพร้อม ผักเยอะแยะค่ะพี่น้อง ใบม่งก็มีบักเขียน้อยบักแตง นี่ค่ะลาบงัวยามแลงแซ่บๆค่ะ สะระแหน่ค่ะหน้าตาเพิ่มหน้าตา พริกหน่วยค่ะ พริกหน่วยเพิ่มเข้าไปอีกค่ะ เป็นว่าเสร็จเรียบร้อยค่ะ มาเด้อค่ะพี่น้อง มากินลาบงัวแซ่บๆขมๆน้ำยายมุ่งเด้อค่ะ พร้อมซอยจุค่ะ ซอยจุก็มีค่ะ นี่ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็เสร็จเรียบร้อยค่ะ ยายมุ่งก็ขอโตเพียงส่ำนี้ค่ะ ฝากกดติดตามนำนี้ด้วยค่ะ